สวัสดีค่ะ ช่องยายมัย Official นะคะ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ออกมาจากอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วค่ะพี่น้องกำลังจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ ตลาดฉลองกรุงไปบอกว่าไง ไปตลาดฉลองกรุงค่ะเฮามีลาดกระบัง ฉลองกรุงลาดกระบังเฮามีโปรแกรมที่จะแสดงมื้อแลงนี้ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปวังน้อยค่ะพี่น้องพากันออกมาแล้วได้60-70 กิโลก็เลยอัปเดตการเดินทางให้พี่น้องได้รับทราบนะคะ ว่าออกมาแล้วจากการแสดงมื้อคืนเลิกจากอำเภออู่ทอง วัดโคกลานค่ะพี่น้อง ประมาณเลิกตี 3มื้อคืนค่ะพี่น้อง ตี 3 ตี 3พอดี เลิกตี 3ก็กว่าสิเก็บของนู่นนี่นั่นก็ประมาณตี 4กว่ากับตี 5พี่น้องเราก็จึงได้ออกมา เติมน้ำมันเรียบร้อย เดินทางอย่างเดียวบัดนี้ ตอนนี้บรรยากาศการเดินทางพี่น้องพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นทิวทัศน์สวยงามถนนก็โอเคพี่น้องถนนกว้าง ไปเรื่อยๆ เดินทางไปเรื่อยๆ การเดินทางประมาณเกือบ200อยู่ค่ะพี่น้อง 170-80 กิโลเนาะมื้อนี้การเดินทาง โอ้ย ประมาณ180ค่ะพี่น้องหม้องสิไปเล่นมาเป็นตลาดว่าซั่นพี่น้อง สนามกว้างอยู่เราเคยไปเล่นแล้วว่าซั่นจากการคุยกันมาว่าเคยไปแล้วว่าซั่นเหมือนว่าเป็นป่ากล้วยว่าซั่น การคุยกันเคยไปแสดงมาแล้วหม้องเขาสิแสดงมื้อแลงนี้พี่น้อง ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังสาดแสงมาอ่อนๆ อากาศก็ว่าหนาวก็หนาวก็เย็นอยู่พี่น้องช่วงค่อนสิแจ้งบ้านเรานี่ล่ะว่าค่อนสิแจ้ง หนาวอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็ถ้าเราอยู่ในรถ รถมันก็จะปรับอุณหภูมิให้ มันก็จะเป็นอุ่นๆ อากาศกำลังสบายพี่น้อง ลูกๆก็พา ก็นอนพักผ่อน บ่รู้ว่าหม้องเราสิไปแสดงนี่มันสิมีหม้องพักผ่อนหม้องนอนบ่ ตามไปดูกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาได้ 70-80 กิโลแล้วพี่น้อง คนหลายแรงพี่น้อง คนหลาย ขนาดเต้ยลาก็ยัง คนเหลือบักหลายอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหมู่บ้านไอ้วัดที่เรามาเล่นนี่ เป็นมีแต่คนลาวเบิดค่ะพี่น้องเว้าลาวเบิด เว้าลาวคือบ้านเรานี่ล่ะพี่น้องเว้ากันรู้เรื่อง เป็นหมู่บ้านคนลาว ของกินก็อุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง มีเซเว่นอย่างดี บรรยากาศ การเดินทางให้เบิ่งพี่น้อง อ้าวปตท.ปั๊มปตท.ตอนนี้เราแล่นนำก้นพ่อใหญ่รัฐ พ่อใหญ่รัฐออกหน้าไปก่อน แล่นนำก้นกันมาค่ะพี่น้อง ยายมัยกับป๋าโก้ได้เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เหลือพ่อใหญ่รัฐยังบ่ได้เติม ห่วง
แม่ห้องน้ำไปนี่
ฮะ
ปวดเยี่ยว
ปวดเยี่ยว
จ้า
ห้องน้ำนี่เด้อพ่อใหญ่ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะได้จอด ปั๊มให้ลูก
ข้างทางอะไรแม่
อันใดก็ลูก
ข้างทางอะไรแม่
ข้างทางก็ได้เด้อว่าซั่น อ่ะโอเค
ว่ามันง่ายสุดแล้ว
เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดเนาะ
อืม
จอดฉุกเฉินก่อนพี่น้อง จอดฉุกเฉินเอาข้างทางก็ได้ว่าซั่น โอเค
ผู้ใดอ่ะ
ซาร่า จอดฉุกเฉินพี่น้อง
หมดปะ ที่พวกสัญลักษณ์ของไทย
ได้อยู่
นี่ยังไง
เศษเหล็ก
ฮะ
เศษเหล็กยังเขาเหี่ยแล้ว
เดี๋ยวแม่ไปสั่งกิโลขายได้ไหม
โอ้ยสิรวยโพด <laughs> มันคือไก่คนแต่บัดนี้สลาไปทั้งพุ่นเด้อทั้งทุ่งแดงๆ พี่น้อง
มันเอาพาลงไปนะ บ่เอาพาเลย
โอ้ยบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเขียว เขากำลังเฮ็ดนารอบสองบ่คือพ่อใหญ่
เอาพามันก็หันหน้า ข้า
กำลังสิเฮ็ดนาเอ้ยกำลังสิเฮ็ดนา รอบสองนะพี่น้อง
โอ้ลม
ลมแฮงเนี่ยมื้อนี้ อากาศเย็น แต่ว่าบรรยากาศตอนอยู่ในรถนี่ก็คือโอเคอุ่น เปิดประตูออกมาเย็นแฮงพี่น้อง บ้านเฮาเป็นจั่งใดน้อหนาวอยู่บ่น้อ เพราะว่าเขาว่าช่วง10ถึง10 14บ่น้ออากาศจะหนาว จนถึงขั้น5ถึง6
ลมพัด
5ถึง6องศา
เห็นอยู่ว่าตรงข้างทาง
อืม เรียบร้อยแล้วลูกเนาะ ไปเดินทางต่อไปค่ะพี่น้อง เป้าหมายคือ ตลาดฉลองกรุงลาดกระบังค่ะพี่น้อง จะทำการแสดงตอนเย็น อู้ลมแห้งค่ะพี่น้อง ลมแรงมากเลย ขนาดว่าใกล้ที่อันนี้แล้วก็ยัง แดดยังบ่ออกค่ะปานใดนะพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้ยายมัยขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีหยังคืบหน้าจะได้รายงานต่อไป ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ